โอเค อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้พวกเราจะมาทบทวน อัตตะฮิยา อัตตะฮิยานี่ก็คือตะชะฮุดนั่นเองนะครับ ตะชะฮุดที่เราเอาไว้อ่านในละหมาดนะครับ อุดานะ ถ้าใครไม่จำอัตตะฮิยานี่ ละหมาดนี่ใช้ไม่ได้นะ ละหมาดของเขานี่ใช้ไม่ได้ ฉะนั้น
เราจำได้นี่
ฉะนั้นอัตตะฮิยาหรือว่าตะชะฮุดนี่ต้องจำทุกคนนะครับนะ โอเค เริ่มเลย
التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.